สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน,น้องๆทุกท่านครับกับผมแพงเตานานามคุณเจ็บเหรียญนะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทกองพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอด,ด,ดุลยเดชในรัชก,กาลที่เก้าของเรานี่แเหละครับท่านสําหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ได้มาตั้งนานแล้วนะครับท่านก็อกมาให้พี่ๆเพื่อนๆน,น้องๆทุกท่านดูครับท่านเพราะ เหรียญที่พกออกมาครับจะไม่ซ้ากันเลยครับท่านมันมีใหม่ทุกพศออเนย,นเรยนนครับท่านทุกเหรียญนครับท่านแต่เดี๋ยวน,นี้หายากมากครับท่านแทบจะหาไม่เจอเลยครับตรับพระเสียนเลยครับถึงเจอก็เจอเฉพาะพระ,พระเสียรเดชครับและอีกอย่างคือถึงเจอพระเสียนเด็กก็เจอเฉพาะที่ผลิตเยอะมากที่สุดเลยนะครับท่านอย่างปีไหนมั่งปีห้าหนึ่งสี่เก้าห้าศูนย์ปีแปดอะไรประมาณนั้นแหละครับท่านนอกนั้นแล้ว ผลิตน้อยเนี่ยหายากมากับโดยเฉพาะปีสามเก้าสามห้าอะไรนี่ครับหายากมากับสันสามหนึ่งสี่สามสามสี่อะไรประมาณนั้นนะครับ cc อะไรอย่างนี้ครับเราดู้เขวามเหรียญนี้จะเป็นปีพศอะไรจํานวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สําคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับเรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเลยมแบบสองสีตัวติดนะครับคิวเปอ้์นิเกิอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับ สวยงามมากนะครับแบบนี้ครัหายากจริงๆครับผมจัดแจวมากับแต่เสียอย่างเดียวเดียนนี้ไม่ได้ทาการานนะครับเป็นไหมรอยรับมีชัดเจนครับเป็นไหมเนี่ยปากกายอ่ะผงกี้เนี่ครับภูมิพลอรุเจดนท์อยู่เบื้องหน้าพระองค์ทัดสวนด้านหลังก่อรัชการที่เข้ากับทัดแล้วบนรูปพงท่านไหนดูสิครับผมจัดแจวไหมก็ผมจัดแจวมากับท่านดูใกล้ไปเลยครับนี่ครับูมเขก็ไปใกล้ๆไปเลยสุดยอดครับแบบนี้ครับคมชัดเจวมากับท่านก็มีรอยขีดข่วนปกติธรรมดา ของเหรียญที่ผ่านกัรใช้เนี่นะครับท่านปกติมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับเพราะว่าเหรียญที่ผ่านกันใช้มันหลุดลงมือหลุดมือมันต้องลงพื้นเต็มอยู่แล้วจะเอาเหรียญลงมาก่อนแน่นอนครับดูครับสังเกตดูที่ขอบเหรียญนะครับเป็นไงบ้างนะครับมาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับโอ้โหคมชัดเจาะมากเลยครับเิมไหนคมชัดเจาะมากเลยเหรียญนี้ครับสุดยอดครับไม่มีรอยบุบรอยบีตรงกลางเลยนะครับจะขอบเหรียญมีแน่นอนแต่มีมากมีน้อยแค่วแต่เหรียญที่หลุด ใช้งานมามากนะครับท่านใช้งานมานานนะครับแล้วแต่ปีพอแล้วกันนะครับดูดิสครับสุดยอดไหมสุดยอดครับสำหรับเหรียญนี้นะครับคมชัดเจาะมากสาหรับเหรียญสองเหรียญสิบบาทเนี่ยขอบเฟืองสำหรับเรียบนี้จะสั้นกว่าเหรียญสองบาทเยอะนะครับท่านเหรียญสองบาทจะยาวกว่านะครับท่านสังเกตดูดีดีครับหรือว่าเปรียบเทียบดูก็ได้ครับมันจะใช่อย่างที่ผมว่าแล้วไหมมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศเลยนะครับนี่ครับ ประเทศไทยอักษรบิลสามตัวจริงกันอยู่ที่สี่ห่างออกมาดีเหนื่นครับท่านสำหรับอักษรบิวนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้มีการทางสายตาครับท่านคอสองลงฝันห้าร้อยสี่สิบห้าครับท่านสำหรับปีสองห้าสี่ห้านี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านถ้าตานแก่ผลิตเยอะพอสมควรนะครับสำหรับปีสองห้าสี่ห้านี้นะครับท่านส่วนตรงกลางนี่คือพระปางวัดดุล่าบาลาลามนะครับเนี่นะครับพระปางวัดดุลราบาาลามครับ ต่ำลงไปนี่คือแม่นานเจ้พาพญาน้ำหนักสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาหริบน,นะครับสําหรับปีพศ2545นี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่26ม mm, ิลิเมตรน้ำหนัก8.5กรัมนะครับท่านจํานวนการผลิตเลยครับอยู่ที่61สิบเอ็ดล้านสแสนสหมื่นสพันเหรียญน,นะครับท่าน61สิบเอ็ดล้านสแสนสหมื่นสพันเหรียญน,นะครับท่านโอ้โหครับ61ล้านเศษนะครับในระดับยนตรีเหรอขออยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับท่งหนึ่งร้อยยี่สิบาทนะครับสุริเล้ยนที่ผ่านกันใช้เลยครับตัวอยู่ที่เลไรละยี่ห้าถึงสามสิบห้าบาทเลยนะครับ